ขายได้อันเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าที่ส่ง ส่งนะถ้าปีก็เล่มห้าสิบอันใหญ่หก
หนากว่า
ค่ะหนายาวกว่า
แล้วแล้วต้นทุน เจ้าอื่นก็ขายราคาใกล้เคียง
ก็น่าจะมีแทบทุกหมู่
อ๋อ แล้วทุกหมู่ก็
สองร้อย
แล้วไอ้ข้างในตรงนี้มันยึดกันด้วยอะไร
ลวด ใช้ลวด
ที่นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหินเพชร ความเป็นมาก็ หลังจากผมเกษียณอายุราชการก็เชื่อและศรัทธาในโครงการ เกษตรกรทางด้านเมียนมาด้วยและก็ที่นี่ด้วยก็มาตั้งศูนย์ประสานงานที่นี่ โดยก็มอบหมายผมเป็นผู้ประสานงานโครงการ ของหน่วยให้ช่วยงานกรมน ในฐานะหลักของกรมน โดยได้รับการสัมภาษณ์ ก็เหลือมะพร้าวสับปะรดซึ่งราคาเนี่ย ท่านเห็นว่า มันอยู่ไม่ได้นะผมเข้ามาอยู่นี่สิบ สิบสามปีนะราษฎรที่เคยยากจนก็จะจนอย่างนี้ตลอด ไม่มีฟื้นนะครับเพราะโครงสร้างมันคนสอยลูกละสองบาท อันนี้ก็คือก็จนอยู่เหมือนเดิม ถ้าอยู่สองอาชีพเนี่ย แต่เนี่ยทางท่านสมพงศ์ก็ในปีนี้ก็ดูว่าอะไรที่เราจะต่อยอด อะไรที่จะให้เขาเลี้ยงตัวได้นะคงไม่ได้นะมันหมดหมดไปปีๆห้าหกปีที่ผ่านมาก็เริ่มส่งเสริมอาชีพตอนนี้ ทางปราจีนบุรีก็จะไม่เห็นมาแถวประจวบแล้ว เพราะเราทำเองได้
อ่าอ่าเดี๋ยว
ถือไว้อันนึง
อ่าอ่าทำท่ามอบด้ามมา
ใส่รถตู้ไว้
หนึ่ง
เป็นคนผลักดันส่งเสริมจดวิสาหกิจชุมชน
คือตอนนี้ที่จังหวัด
แล้วมัน
ตรังหรือกระบี่มันราคากิโลสองร้อยแต่ตอนนี้พยายามให้แค่ร้อยห้าสิบก็อยู่ได้
ร้อยห้าสิบมันก็
แต่ว่ามันมันพันไม่พอ
มันไม่พอพริกมะเขือ อันนี้ที่ท่านให้เมล็ดพันธุ์เราก็เพาะอย่างถั่วนี่มันก็เก็บพันธุ์มันไว้ ของประเทศที่ท่านให้มา
อ่าอันนี้ที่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 ไอของตบสี่มั้ย
เจ็ดหมดเลย
เจ็ดห้า
อันนี้ไก่ไข่นะ ไก่ ไก่ไข่ปล่อยนะฮะเลี้ยงกินไข่
เขาไม่ต่อไฟเลยทุกบ้านมีโซลาร์เซลล์การหมู่บ้านพลังงาน
ตอนนี้กำลัง ฮิตนะฮะโรงงานต่างๆเอาเนี่ยไปทำหลังคาหมดแล้ว
ดี
เพื่อลดค่าใช้จ่ายหนึ่งล้านบาท
สอนด้วยภาพ
เขาก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรถ้าไม่พอใช้ก็อาจจะเอามาใช้ก่อน ได้
เปลืองในการที่จะต้องวาล์วแบบ เข้าไปได้ออกไม่ได้ ตัววาล์วตัวนี้จะแพงสามร้อย วาล์วตัวเนี้ยมันจะคุมได้
นวัตกรรมเกิดจากการเรียนรู้
พันสปริงเกอร์เนี่ยมันรอบบ้านผมไปเห็นไหมน้ำออกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปขยายผลเลยไหมพี่โต
อันนี้ผมตั้งชื่อว่าโดมยังไม่มีใครจะลงทุนสี่หมื่นอ้าวผมทำให้ผมคิดห้าพัน วิ่งเข้านี่ ใช่ไหมจากนั้นมานี่ก็ไปเลยปุ๋ยก็หมักไว้อย่างนี้ จากนั้นเรา
ไม่ใช่ ตอนนี้มันจะดูดด้วยนะพอมันจากนี่มันเข้านี่แล้วมันก็ไปสวนเลยทำไมมันต้องไป
ในวันนี้ผมพลตรีวรวุฒิแสงทองรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการบัตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวแทนของทางกรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่ได้ลงมาส่งเสริมอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องในชาวบ้าน วันนี้ทางกรมนส่วนกลางก็ออกมาติดตามประเมินผล ดูความคืบหน้านะครับว่าโครงการที่ผ่านมาเป็นยังไงและทางกรมนเนี่ยจะสนับสนุนเพิ่มเติมในโครงการต่างๆอื่นๆอะไรได้อีกบ้างเป็นการต่อยอดส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับจากทั้งผู้ที่ประสบนะครับภัยของพิษโควิด สิบเก้า หรือถึงแม้ว่าไม่ได้ประสบพิษโควิด สิบเก้า แต่อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรนะครับทางกอรมนก็จะมาร่วมกับทางปราชญ์ชาวบ้านทางร่วมกับผู้นำชุมชนในการส่งเสริมอาชีพครับเราเจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะครับในหลวงของรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ในหลวงของรัชกาลที่สิบในการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านได้ให้แนวทางไว้นะครับเพราะฉะนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยก็ร่วมกันนะครับในการยึด ตามแนวทางหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ